ตอนที่ 17 ความแค้นของโทรณาจารย์กับท้าวทุระบท สำหรับโทรณาจารย์นั้นประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆคือเป็นลูกของฤาษีพระราชวาทในสมัยตอนเด็กระหว่างที่ยังเรียนหนังสืออยู่นั้น มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่าทุระบทสำหรับทุระบทคนนี้เป็นเจ้าชายแห่งแคว้นปัญจาลที่พระบิดาให้มาเรียนวิชากับครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อ และสองคนนี้เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันและรักใคร่ชอบพอกันเป็นพิเศษ ในสมัยที่เรียนหนังสือด้วยกันเจ้าชายทุระบทชอบพอกับสหายคนนี้มากถึงขนาดเอ่ยปากว่า
ข้าชื่นชอบท่านมากข้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์ฉันมิตร ระหว่างท่าน กับข้าสิ้นสุดลงเมื่อเราเรียนจบเท่านั้น ข้าเป็นรัชทายาทแห่งราชสำนักแห่งแคว้นปัญจาและเมื่อข้าเติบใหญ่ขึ้นครองราชย์ เป็นพระราชาแล้ว ข้าอยากให้ท่านไปอยู่กับข้าเราจะได้เป็นสหายกันไปตลอดชีวิต
หลายปีผ่านไปเมื่อทั้งคู่เรียนจบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปตามทางของตนเอง โทรณาจารย์มาแต่งงานกับนางกริปิน้องสาวของกริปาจารย์หลังแต่งงานปรากฏว่า โทรณาจารย์ได้ลูกชายคนหนึ่ง ตั้งชื่อว่าอัศวถามาในช่วงวัยหนุ่มโทรณาจารย์เป็นคนทะเยอทะยานต้องการความสำเร็จ ในชีวิตและอยากเป็นนักแม่นธนู ที่เก่งที่สุดครั้งหนึ่งโทรณาจารย์ดั้นด้นไปหาภควาจารย์ ซึ่งเดินทางไปทั่วโลก ถึง 21 ครั้งเพื่อสังหารพวกวรรณกษัตริย์เมื่อภควาจารย์เจอกับโทรณาจารย์ในตอนนั้นภควาจารย์ได้ให้การต้อนรับโทรณาจารย์เป็นอย่างดีแล้วถามว่า
เจ้าดั้นด้นมาหาข้าถึงนี้เจ้ามีอะไรจะให้ข้าช่วย
โทรณาจารย์บอกว่าข้าชื่อโทรณะเป็นบุตรของฤาษีพระราชวาทข้ามาหาท่าน เพื่อให้ท่าน ช่วยให้ข้าบรรลุถึงความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติ
แต่พระควาจารย์ตอบกลับว่าข้าไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆข้าได้ละทิ้งสมบัติในโลกที่ข้ามีให้กับฤาษีกัสปะไปจนหมดสิ้นแล้ว ข้ามีสมบัติเหลืออยู่เพียงอย่างเดียวคือตัวข้าคนจนไร้สมบัติ เช่นข้าจะให้อะไรกับเจ้าได้
โทรณาจารย์ได้ยินคำตอบแบบถ่อมตนของภควาจารย์ก็ยิ้มแล้วบอกว่า ท่านผู้ยิ่งใหญ่ข้าต้องการทรัพย์ที่ท่านมีอยู่ในตัวท่านนั่นแหละ ท่านได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ในวิชายิงธนูที่เก่งที่สุด เท่าที่เคยมีมาข้าอยากเป็นลูกศิษย์ และเรียนรู้วิชายิงธนูจากท่าน
พอโทรณาจารย์บอกไปอย่างนี้ ภควาจารย์ก็ยิ้มแล้วตอบว่า ถ้าแบบนั้นแล้วและก็ง่ายมาก ข้าจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้านับแต่นั้น โทรณาจารย์ก็กลายเป็นลูกศิษย์ ร่ำเรียนวิชายิงธนูจากภควาจารย์
การเรียนวิชายิงธนูเพื่อความเป็นยอดฝีมือนักยิงธนูของโทรณาจารย์กับภควาจารย์ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยในที่สุด โทรณาจารย์ก็ลาจากเมื่อเรียนจบพร้อมกับได้วิชาอาคมเพิ่มเติมอีกมากมาย โทรณาจารย์กลับมาถึงบ้านนั้นเป็นเวลาที่ลูกชายคนเดียวโตเป็นเด็กน้อยแล้ว แต่ครอบครัวของโทรณาจารย์อยู่ในสภาพที่ยากจนข้นแค้นเป็นอันมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งอัศวถามาซึ่งยังเป็นเด็กน้อย ถามนางกฤษ ผู้เป็นมารดาว่าแม่เพื่อนๆของข้าพูดถึงอะไรสักอย่างที่เขาเรียกว่าน้ำนมกันข้าอยากได้บ้างพวกเพื่อนๆยังบอกก่อด้วยว่า ไม่มีอะไรที่จะมีรสชาติดีเยี่ยมเท่ากับน้ำนมอีกแล้วยกเว้นแต่น้ำอมฤตเท่านั้นข้าอยากได้น้ำนมเหมือนกับเพื่อนๆบ้างความยากจนข้นแค้นขนาดไม่มีอะไรจะกินทำให้นางกฤษไม่รู้จะทำยังไงดีและก็ไม่รู้ว่าจะตอบสนองความต้องการของลูกชายคนเดียวเช่นไรเมื่อโทรณาจารย์กลับมาจากไปเรียนวิชายิงธนูพอได้ทราบเรื่องดังกล่าวก็มีความทุกข์ใจกับสภาพความเป็น นออยู่อันแร้นแค้นของตนขนาดว่า ไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเหมือนกับคนอื่นๆเป็นอันมาก และในตอนนั้นเองที่โทรณาจารย์นึกถึงคำพูดของสหายคนหนึ่งสมัย ยังเรียนหนังสือด้วยกัน โทรณาจารย์นึกถึงเจ้าชายทุกแห่งแข่งเป่าแค้น ซึ่งเป็นเพื่อนรักนั่นเองโทรณาจารย์บอกกับมีว่ากริปีข้ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าทุรบทตอนนี้ข้าได้ข่าวว่าเพื่อนของข้าคนนี้ขึ้นเป็นพระราชาปกครองแคว้นปัญจลาแล้วทุรบทคนนี้เป็นเพื่อนรักของข้าตอนที่ไปเรียนวิชาด้วยกันทุรบทเคยให้สัญญาว่าจะแบ่งปันความมั่งคั่งให้กับข้ามาพวกเรารีบไปแคว้นปัญจาลกัน เธอไปถึงนั่นแล้วพวกเราคงไม่ต้องตกอยู่ในความยากจนข้นแค้นแบบนี้อีกต่อไปเมื่อปรึกษาหารือกันเสร็จสรรพสามคนพ่อแม่ลูกอันประกอบด้วยโทรณาจารย์นางกริปิ และอสวต ฮามาต่างก็มุ่งหน้าตรงไปยังราชสำนักแคว้นปัญจาลด้วยความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่า นับจากนี้ไปจะพ้นจากความยากจนกันเสียที ครอบครัวของโทรณาจารย์ซึ่งเดินทาง ไปยังแคว้นปัญจาและในที่สุดก็เดินทาง ไปถึงและที่นั่นโทรณาจารย์ได้ขอเข้าพบท้าวทุรบท ผู้เป็นสหาย และได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้เมื่อพบหน้าท้าวทุรบทอีกครั้งหนึ่งโทรณาจารย์ก็ทบทวนความหลังในอดีต ให้สหายรักฟังว่า
ข้าคือโทรณะข้าเป็นสายท่านในวัยเยาว์ท่านคงจำได้บัดนี้ข้าได้ทราบข่าวว่า ท่านได้ขึ้นครองราชย์ เป็นกษัตริย์ข้าจึงเดินทางมาพบท่าน ท่านยังจำคำพูดตอนที่เราอยู่ในอาสม ร่วมสำนักอาจารย์เดียวกันได้หรือเปล่าท่านบอกว่า อยากจะให้มิตรภาพของเรายืนยงตลอดไปท่านถึงขนาดเสนอให้ข้าร่วมบัลลังก์กับท่านแต่ข้าไม่ต้องการดินแดนหรือราชสมบัติของท่าน แม้แต่น้อยข้ามาเพื่อพบท่านในฐานะสหายเก่าส่วนท่านจะดำเนินการอย่างไร ที่จะให้ข้าอยู่กับท่านก็สุดแท้แต่ท่านจะเห็นควรขอแต่เพียงให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปก็พอแล้ว
แต่สิ่งที่โทรณาจารย์ไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็คือท้าวทุรบทได้เปลี่ยนไปแล้ว อย่างสิ้นเชิงบัดนี้ท้าวทุรบทมิใช่เจ้าชายหนุ่มที่เคยมีคำพูด อันอ่อนหวานกับพราหมณ์หนุ่มในอดีตอีกต่อไปแล้ว การที่พระองค์มีทรัพย์สมบัติมากมาย และการที่มีสถานภาพใหม่เป็น พระราชาทำให้พระองค์มีความ ยิ่งในตัวเองและด้วยความมัวเมาในการเสพอำนาจ ที่ได้มาทำให้ท้าวทุรบทหัวเราะเยาะโทรณาจารย์ก่อนจะพูดว่า
ท่านทำให้ข้าต้องหัวเราะออกมาพราหมณ์ผู้ยากจนข้นแค้น ซึ่งเคยเป็นสหายข้าในวัยเยาว์มาบัดนี้ท่านมาอ้างมิตรภาพกับข้าเจ้ารู้หรือไม่ว่ามิตรภาพจะมีก็ต่อเมื่อคนสองคนนั้น มีสถานภาพที่ทัดเทียมกันมีแต่คนจนสองคนและคนรวยสองคนเท่านั้นที่จะเป็นมิตรสหายต่อกันได้แต่มิตรภาพอันแปลกประหลาดที่ท่านพูดออกมานั้นเป็นเพียงแค่ความเพ้อฝัน ที่ไม่มีวันเป็นจริงได้เลย มันไม่มีทางปรากฏเป็นจริงได้ข้าขอร้องให้ท่านกลับออกไปและอย่าได้มาหาข้าอย่า มารบกวนข้าด้วยเรื่องในอดีตที่ท่านเสริมเติมแต่งขึ้นมาเลย
ท้าวทุระบทซึ่งจำสหายในวัยเรียนคนนี้ได้แต่ได้กล่าววาจาที่ต่าง ออกไปอย่างสิ้นเชิงแถมยังพูดถึงมิตรภาพที่มีได้แต่เฉพาะกับคนที่มีฐานะ เท่าเทียมกันออกมาเช่นนี้ทำให้โทรณาจารย์ยืนงงไม่รู้จะพูดอะไรออกมาอยู่ครู่ใหญ่ โทรณาจารย์สะบัดหน้าจากไปโดยไม่กล่าวอะไรออกมาแม้แต่ คำเดียวนอกจากพกเอาความแค้นไว้ในใจแต่ในช่วงเวลาที่โทรณาจารย์ เข้าเฝ้าพระราชาทุระบทในราชสำนัก และได้รับการดูถูกเหยียดหยามโดย ไม่พูดอะไรออกมาสักคำนั้นกลับเป็นการตัดสิน การกระทำในอนาคตของโทรณาจารย์และท้าวทุระบท ไปในอีกแบบหนึ่งสิ่งที่โทรณาจารย์คิดได้ในตอนนั้นเป็นคำสั้นๆเพียงแค่คำเดียวนั่นก็คือการแก้แค้นโทรณาจารย์รู้แต่ว่าจะต้องแก้แค้นท้าวทุระบทซึ่งบัดนี้ถูกโมหะครอบงำ จนทำให้ลืมคำมั่น สัญญาที่เคยมีไว้ในอดีตและเพื่อตอบแทนกับการดูถูกของอดีตสหาย ซึ่งทำเหมือนกับตนเป็นขอทานเช่นนี้ โทรณาจารย์นึกแต่เพียงอย่างเดียวว่าท้าวทุระบท จะต้องเจ็บปวดกับการกระทำครั้งนี้โทรณาจารย์ตัดสินใจว่าต่อ ไปจะฝึกยุวกสัตว์โดยเฉพาะการสอนวิชายิงธนูที่มีความโดดเด่น เป็นเฉพาะของตน และด้วยลูกศิษย์ ที่เป็นคนในวรรณกษัตริย์นี่แหละที่ โทรณาจารย์มั่นใจว่าจะทำให้ความต้องการจะแก้แค้นของตัวเองเป็นจริงต่อไปด้วยเหตุนี้โทรณาจารย์ จึงเดินทางจากแคว้นปัญจาลมายังแคว้นกุรุ เพื่อดำเนินการแก้แค้นตามแผนการที่คิดเอาไว้ใจแต่การตัดสินใจมุ่งตรง มาที่แคว้นกุรุนั้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะที่ราชสำนักหัสตินาปุรานั้น โทรณาจารย์มีพี่ของมีคือกฤปาจารย์พำนักอยู่ และโทรณาจารย์ยังทราบด้วยว่าบัดนี้กฤปาจารย์ได้ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนวิชาให้กับบรรดายุวกสัตว์แห่งราชวงศ์กุรุ ด้วยความหวังของโทรณาจารย์ในการเดินทางมายังกรุงหัสตินาปุระที่ซ่อนเร้นไม่บอกใครก็คือต้องการจะล้างแค้น ท้าวทุระบทนั่นเอง ตอนที่โทรณาจารย์เดินทางมาถึงนอก กรุงหัสตินาปุระก็คือช่วงเวลาที่ โทรณาจารย์ได้เห็นบรรดา ยุวกษัตริย์ เจ้าชายพระองค์น้อยกำลังเล่นกันอยู่และที่นั่นเป็นที่โทรณาจารย์ใช้วิชายิง ธนูเก็บลูกบอล หรือลูกพลีที่ตกลงไปในบ่ออ้ำขึ้นมาให้ดูและในตอนหลังท้าวพิสมัตได้ออกมาต้อนรับและเชื้อเชิญให้โทรณาจารย์ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนวิชายิงธนูให้กับเด็กๆซึ่งการต้อนรับอย่างอบอุ่นของท้าวพิสามะเป็นที่พอใจของโทรณาจารย์เป็นอันมากเมื่อมีโอกาสได้สนทนากันในภายหลังโทรณาจารย์ได้เล่าเรื่องราว ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ตนถูกดูถูกเหยียดหยามโดยท้าวทุระบทซึ่งเป็นมิตรสหายในวัยเยาว์ โทรณาจารย์ไม่ได้ปิดบังความในใจที่ต้องการจะแก้แค้นเมื่อท้าวพีสมาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็บอกกับโทรณาจารย์ว่า
ท่านมาถูกที่ถูกเวลาแล้ว ข้ามีหลานๆร้อยกว่าคนที่ต่างก็กระตือรือร้น อยากจะเรียนวิชายิงธนูข้ารู้สึกว่า ได้รับเกียรติจากท่านอนและยังรู้สึกหมดห่วงถ้าหากท่านจะรับหน้าที่เป็นอาจารย์ฝึกวิชายิงธนูให้กับบรรดาเด็กๆพวกนี้ให้เป็นนักรบเยี่ยงคนในวรรณกษัตริย์อย่างแท้จริงด้วย
พอท้าวพิสมาบอกความประสงค์เช่นนี้โทรณาจารย์ก็ดีใจเสียยิ่งกว่าได้อะไรทั้งสิ้นโทรณาจารย์ตอบตกลงแทบ จะในทันทีและเมื่อเป็นเช่นนั้นท้าวพิสมาก็เรียกเจ้าปานทบ และเจ้าเก่ารวมทั้งเจ้าจากแว่นแคว้นอื่นๆที่มาร่ำเรียนวิชาในราชสำนักหัสตินาปุระให้มาเฝ้ากันพร้อมหน้า และประกาศกับโทรณาจารย์ต่อหน้าเด็กๆว่าจากวันนี้เป็นต้นไปเด็กๆพวกนี้จะอยู่ในความดูแลของท่าน หน้าที่ของท่านก็คืออบรมบ่มเพาะให้เด็กๆพวกนี้โตขึ้นเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนับแต่นั้นเป็นต้นมาโทรณาจารย์ก็ทำหน้าที่เป็นครูคนที่สองต่อจากกริปาจารย์ของบรรดาเจ้าเการพและเจ้าปานทบ หลายปีผ่านไปการให้การอบรมแก่เจ้าเการพ และเจ้าปานทบมีความก้าวหน้าไปตามลำดับบรรดาเด็กๆก็ตั้งใจเรียนกับอาจารย์คนเก่งกันอย่างเต็มที่แต่ละคนได้พัฒนาความสามารถในการใช้อาวุธนานาชนิด และเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มเห็นได้ชัดว่าใครโดดเด่นในการใช้อาวุธไหนกันบ้าง และในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นปรากฏว่าอรชุนเจ้าปานทบคนที่สามเป็นศิษย์ที่โทรณาจารย์โปรดปรานเป็นที่สุดส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอรชุนชอบวิชายิงธนูมาก และตั้งใจฝึกฝนอย่างคร่ำเคร่งเอาจริง เอาจังอยู่ตลอดเวลาความอดทนและทุ่มเท ให้กับการฝึกฝนที่โทรณาจารย์สอนให้ยิ่งทำให้โทรณาจารย์มีความรักในตัวศิษย์คนนี้มากขึ้นไปอีก และในที่สุดก็เป็นที่เข้าใจกันว่าอรชุนเป็นศิษย์ที่โทรณาจารย์รักมากที่สุดจะว่าไปแล้วโทรณาจารย์รักอรชุนเสียยิ่งกว่าอัศวถามาผู้เป็นลูกชายแท้ๆของตัว เองเสียด้วยซ้ำไปแต่เรื่องนี้จะไปโทษโทรณาจารย์ก็ไม่ได้ เพราะอรชุนก็เป็นลูกศิษย์ที่สมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องเป็นศิษย์ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับอาจารย์เป็นอันมากอรชุนเอาจริงเอาจังและฝึกฝนหนักกว่าคนอื่นมากของตัวเอง แม้แต่ในตอนกลางคืนอรชุนก็ยังฝึกวิชายิงธนูไม่หยุดหย่อน เพื่อพัฒนาฝีมือ โทรณาจารย์เองชื่นชอบลูกศิษย์คนนี้มากถึงขนาดเคยเอ่ยปากครั้งหนึ่งว่าอรชุนอาจารย์ไม่เคยเห็นนักแม่นธนูที่เอาจริงเอาจังขนาดเจ้ามาก่อนอาจารย์สัญญากับเจ้าว่าต่อไปเจ้าจะเป็นนักแม่นธนูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอรชุนได้ฟังคำของอาจารย์เช่นนี้ก็ยิ่งมีความสุขเบิกบานใจมากขึ้นไปอีกเรื่องความตั้งอกตั้งใจจะเป็นนักแม่นธนูที่เก่งที่สุดในโลกนี้ผมมีเรื่องเล่าแทรกให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งอาจจะตอกย้ำให้เห็นความตั้งใจของอรชุนเรื่องมีอยู่ว่าในการร่ำเรียนวิชายิงธนูนั้นในบรรดาลูกศิษย์ลูกหานั้นมีอยู่สองคนที่แสดง ให้เห็นว่ามีความสามารถใกล้เคียงกันมาก คนหนึ่งก็คืออรชุนที่เราทราบกันดี ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นอัศวถามาลูกชายของโทรณาจารย์นั่นเองเรื่องนี้สร้างความลำบากใจให้กับโทรณาจารย์ไม่น้อยเพราะคนหนึ่งเป็นลูกอีกคนเป็น ลูกศิษย์คนโปรดอัศวถามาเองก็ต้องการจะให้โทรณาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มากที่สุด เท่าที่เป็นไปได้อัศวถามาไปอ้อนวอนโทรณาจารย์ผู้เป็นพ่อให้สอนวิชาเพิ่มเติมให้แต่โทรณาจารย์ ซึ่งต้องดูแลลูกศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่สามารถทำให้ได้อัศวถามาก็อ้อนวอนอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดโทรณาจารย์ก็ตัดใจยอมทำตามคำขอร้องของลูก แต่เพื่อมิให้เป็นปัญหาว่าเอาใจใส่ลูกศิษย์ ไม่เท่าเทียมกันโทรณาจารย์ก็หาทางออกด้วยการให้อัศวถามากินข้าวกินปลาให้เร็วกว่าคนอื่น และใช้เวลาที่เหลือมาฝึกวิชาเพิ่มเติมกับตน อรชุนซึ่งเป็นคนสังเกตสังกาเรื่องนี้รู้สึกผิดปกติที่เห็นว่า แต่ละวันอัศวถามากินข้าวเสร็จก่อนใครเพื่อนแล้ว ก็หายตัวไป โดยไม่บอกว่าไปไหนอรชุนลอบติดตามไปจนพบว่าอัศวถามาไปเรียนวิชาเพิ่มเติมกับโทรณาจารย์ผู้เป็นพ่อเมื่อทราบความจริงอรชุนก็ไปพบกับโทรณาจารย์พร้อมกับทวงสัญญาที่อาจารย์ให้ไว้และในที่สุดโทรณาจารย์ก็ต้องยอมให้อรชุนมาเรียนวิชาเพิ่มเติม พร้อมกับอัศวถามาด้วยความมุ่งมั่นของอรชุน และคำสัญญาของโทรณาจารย์เป็นปมที่ผูกกัน อย่างแยกไม่ออกตั้งแต่ต้นจนจบ อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่โทรณาจารย์กำลังอาบน้ำชำระเนื้อตัวอยู่ในแม่น้ำคงคานั้น ก็ปรากฏว่า มีจระเข้ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาและเข้ามาโจมตีโทรณาจารย์จระเข้งับขาข้างหนึ่งของโทรณาจารย์เอาไว้ในปากโทรณาจารย์ต้องส่งเสียงร้องให้ลูกศิษย์ช่วยด้วยเสียงอันดังว่าช่วยข้าด้วยช่วยอาจารย์จากจระเข้อันดุร้ายตัวนี้ด้วยอันที่จริงด้วยวิชาที่มีอยู่ของโทรณาจารย์นั้นการจะจัดการกับจระเข้เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากแต่โทรณาจารย์ต้องการจะทดสอบความกล้าหาญของบรรดาลูกศิษย์เลยร้องขอความช่วยเหลือยังไม่ทันที่คำพูดร้องขอความช่วยเหลือจะหลุดออกจากปากโทรณาจารย์หมดสิ้นด้วยซ้ำไปอรชุน ก็ใช้ความเร็วและลูกศร อันคมกริบยิงใส่สังหารจระเข้ตายจมลงสู่ก้นแม่น้ำเกือบจะในทันทีไหวพริบปฏิภาณของอรชุนที่แสดงออกในครั้งนี้ทำให้โทรณาจารย์มีความสุขมาก และยิ่งโปรดปรานลูกศิษย์คนนี้มากขึ้นไปอีก และด้วยความชื่นชมยินดี โทรณาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาพรหมาสตร์ ให้กับอรชุนเป็นกรณีพิเศษ โทรณาจารย์สอนวิธีจะใช้วิชาและถอนวิชาดังกล่าวให้กับอรชุนแต่ก็ ไม่ลืมเตือนอรชุนไปพร้อมๆกันด้วยว่า
อรชุนอันวิชาพรหมศาสตร์ที่อาจารย์สอนให้เจ้านี้เป็นวิชาที่มีพลานุภาพมากและจำไว้ว่าเจ้าจะต้องใช้ กับคนที่ปกติเท่านั้นถ้าหากเจ้าไปใช้กับคนที่พิกลพิการแล้ว มันจะทำลายล้างโลกเลยทีเดียว และถ้าหากเป็นพวกรากษสหรือเทวดาที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์ นั่นคือตอนที่สมควรจะใช้วิชาดังกล่าว
อรชุนรับฟังคำสั่งสอนอย่างตั้งใจและน้อมนำไปปฏิบัติอย่าง ออกไปเคร่งครัดสำหรับวิชายิงธนูที่เรียกว่าพรหมศาสตร์ ใช้วิชานี้ในการทำสงครามกับพวกยักษ์ย้าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก วิชานี้เป็นวิชาที่พระพรหมได้มอบให้กับฤาษี ที่บำเพ็ญตบะและมีการถ่ายทอดกันมาตามลำดับ จากอาจารย์สู่ลูกศิษย์ ในมหากาพย์มหาภารตะนั้น โทรณาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชานี้ให้กับอรชุน ซึ่งเป็นศิษย์โปรดนั่นเอง